สวัสดีครับพี่น้องครับนี่เตรียมมอบมาลัยยักษ์นะครับขอบคุณ FC แฟนคลับนะครับพลังเงียบทุกท่านจาก ช่อง ไลฟ์สดพ่อกานต์ชัยนะครับปาด สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีและตลอดไปครับสิ่งไม่ดีทิ้งไว้ในปีเก่าสิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่นี้นะครับ ข้างหน้ากำลังมวนเลยครับพี่น้องครับ
โอ้ยเศร้าเนี่ย
เป็นยังไงครับพี่น้องผู้ใดได้เพิ่ง ชมผู้สวยๆจากคลิปเมื่อกี้นี้นะครับ
แค่ที่สิได้ทิปแล้วสิเป็นน้ำไม้เดี๋ยววันนี้ดิ
สุดยอดอิลินะครับ
พ่อโจ เฮ็ดอีหยังนี่เบิ่งในเต็มหัวอยู่
สะออนแดนเซอร์เพิ่น
พูดแล้ววันนี้ทีมงานแดนเซอร์เพิ่น
มวนบ่พี่ นี่ นะครับช่วงลูกสาวจัดให้เมดเล่ยาวๆไปเลย
เนี่ยยังอีกหลายช่วงงานเพลง
แม่นครับ
อ่ะฝากบอกข้าวกับพี่กับน้อง
ยอดรวมนะครับที่พระเอกน้อยลงไปหาเงินน้ำพีน้ำดองนะครับเพื่อเข้าวัด
เข้าวัดนะครับ
เป็นจำนวนเงิน 18,022.25 สตางค์ครับ
25 สตางค์
ป้าโถ
022แล้วก็
18,022 บาท
25
25 สตางค์นะครับนี่คือยอด
วันที่2 นี่แหละวันที่2นี่แหละเด้ออย่าลืม2 2 2 5พะนะ
เราประชาสัมพันธ์กระเป๋าสตางค์ คุณกฤษดานะครับทำหล่นหายมีพี่น้องที่มาอยู่นี่ถือว่าหักแพ่งกันเอามาหลังเวทีมาฝากไว้น้องพยศเด้อนะครับคุณกฤษดาสุรนาถนะครับมาเอากระเป๋าอยู่หลังเวทีนะครับ
แมนครับ เอาฝากไปนั่นกับซิงเกิลอีกหนึ่งซิงเกิล
มาเห็นไหมนี่
ค่ะพ่อ
ที่พี่น้องให้การสนับสนุนหลายล้านวิวคือกัน
น่าจะเพลงนี้น่าจะ1 วัน 3 ล้านวิวไหม
1 วัน 3 ล้านวิวกับปรากฏการณ์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ใช่
อยากเล่นกับพาสวัสดี
แม่
น้องๆจากพลฮอทุกคนด้วยนะคะและกา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยค่ะเด้อ สวัสดีบ้านฮักน้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ FC พลังเงียบของน้องอุ๋งอิงทุกคนด้วยนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันค่ะเสียง หอบเลยจักหน่อยเด้อแม่เด้อ
1 วัน 3 ล้านวิวครับซิงเกิลนี้เพื่อเขาสาย
เกิบชีพเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำปุ๋ย หน้าบอกปุยลุยออกทางผู้หายโมไปบ้านบ้า เป็นบุญใจครับที่อายมาทักอยากหูจักกัน อายเอ่ยหัวใจน้องมัน โทษโทฟังฉันบ่พอ บาปคักเขียนให้ความหักไก่ขากระดอ เศร้าคำเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวฝันมองคอยอบ่เป็นตาอายคือต่อ บ่อยากหักอายลงช่วยค่ะ ยามอายอายคนสังมาลองสองแนมหน้าเป็นทองทักมาบ้านก็พอ ว่าโตโตว่าน้องบ่สิเอา ผู้สาววัดป่าแก้มเอียงยังวิ่งแม่ต่อ แล้วก็จังเห็นบ่สิเป็นแฟนไผได้บ่ หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหาผู้ใด บ้าขีดมาแล้วได้เป็นผู้สาวเฝ้าน้ำบ่าวให้บ่ได้ดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดา พิเศษพิเศษให้กับคุณแม่แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ FC ลาทุกคนนะคะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้อีลามาได้เครื่องทางละค่ะก็พอแรงเชียร์แรงใจของพ่อพ่อแม่ FC ที่มอบให้ลาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทุกเส้นทางที่มอบให้เด็กคนนี้นะคะอีลาฮักพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ ทุกคนคือ ผู้มีพระคุณสำหรับลาและก็ครอบครัวลานะจ๊ะ ย่านอายอายคนสั่งมาลง ค่ะอีลาก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะเด้อ ถนนเส้นทางนี้ถ้าบ่มีพ่อพ่อแม่ FC คอยปูทางให้หนูและก็ครอบครัวหนูคือสิบ่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในมื้อนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณพ่อโจและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนที่สนับสนุนอีหลาทุกด้านเนาะค่ะเนาะ จน ทุกมื้อนี้หลามีบ้านเป็นของเจ้าของมีรถเป็นของเจ้าของแล้วก็ สิ่งที่ลาจะบอกกับพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนก็คือว่า พ่อพ่อแม่ FC มีพระคุณต่อครอบครัวหลาทุกคนค่ะ พระคุณนี่หลากับครอบครัวหลาสิบ่มีวันลืมพระคุณเลยค่ะ ขอบคุณพ่อโจและก็แม่นุชเด้อค่ะเด้อขอบคุณบอส ขออนุญาตเอิ้นพ่อโจว่าบอสเด้อค่ะ
โอ้ยบ่ต้องเอิ้นบอสบ่ต้องเอิ้นบอส
เอา พ่อก็ได้
พ่อนี่ล่ะคือทุกเทียเนี่ยนี่ล่ะ
ขอบคุณพ่อโจด้วยค่ะเด้อ หนูกะ บ่มีหยังหลายค่ะกะเฮ็ดหน้าที่แล้วกะ คอยฝึกฝนเจ้าของ บางเทื่อหนูอาจสิแบบบ่ฮู้แน่ หนูยอมรับในคำติชมจากพ่อแม่ FC ทุกคน บางอันหนูอาจสิแบบ เล่นแน่จักหน่อยจังซี่อาจจะ บ่ฮู้เรื่องคือเพิ่นว่าอีหลีแต่กะในความในใจคือหนูอยากสร้างรอยยิ้มให้พ่อแม่ FC ทุกคนอีหลีขอบคุณค่ะ
สวดสวดครับ
สวดสวดจะให้ไหมล่ะจะให้
ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุด ถือว่าเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ FC พอลูกกันแล้วกันนะครับ ซิงเกิลใหม่อีหลาและเร็วนี้ครับกับผลงานเพลงพ่อโจกับอุ้งอิงผลงานเพลง
คือว่าเปลี่ยนแท เนาะ หูจะคว่ำแล้วพี่น้องครับ
ย่ามใดสิเป็นสาว ฝากไปนำเร็วๆนี้ย่ามใดสิเป็นสาว
เป็นอยู่แต่มันบ่ใหญ่จากเทื่อ
เอาซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ
มาใจ และพวงเป็นสาวบางไห้ใหญ่ขึ้นมาคะนิ่งสู่ และผู้ที่สู้ บ่มี จอย จวดกันต่อก็แล้วกันจ้า เฮ้
หนึ่งวันหนึ่งมาแรง1 ล้านวิวกับผลงานที่มาแรงใน TikTok ครับ
พรมัน พี่น้องเอ้ย ขอบคุณค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวสำน้อยค่อยหัก พ่อพี่น้องฟัง
โอ้ยเด้ไทยฝากห้องไก่คำไฟเวียงจันทน์ฟ้าห้องไก่คำไฟเวียงจันทน์หัวใจนางลำพันธ์คำพี่งอนสร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่สร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่เฮตาฟ้าแหล่แม่มือเลยลงว่าดอกอกน้องที่จองแล้วเสียหาบ่เมียงมองมักหักคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่ดอกบ่ตีดอกอายฉันใจจำหักนางเลื่อนรูปร่างกำลังพังไผเด้อเลื่อนรูปร่างกำลังพังไผเด้อสาวสำน้อยลำเพลินนี่หาแต่ซ้อน ยังว่าอ่อนความหักละลายไปเจ้าขึ้นไม่ใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะกอดไอ้สร้อยเสมออ้อยกางกอจะกอดไอ้สร้อยเสมออ้อยกางกอยันพ่อยันแม่ประกาหัวใจอีลายังบ่แมน
เอาแล้วย่าเพิ่น
สองแก้มก็ยังเป็นแสงแสงหัวใจยังแดงสิบอกว่าจะกูหัวใจยังแดงสิบอกว่าจะกู ยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างลมต้องคอยดีถ้าแต่พี่ผู้มาทันได้เห็นจักจะเป็นคนใดคือแฟนของน้องจับต้องไว้ไปขอแอบแฟนจับต้องไว้ไปขอแอบแฟนมันก็ยังว่าใจตั้งเลิกยำเดือบ่นอนเกี่ยวบ่ซ้อนเกี่ยวบ่ซ้อนแต่ยังคอย
เต้นให้เดาได้เว้ยมันส
มาแม่มาเดี๋ยวมาเบิ่งใจสาวน้อยเตรียมตัว I love you ไผพูดที่ว่าหูใส่ตาเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้คอง ไอสิจับสิจองสิมองสิมากที่นางน้อย ได้สมอย ก็ยังว่าน้อยเนื้อคู่ น้องมันก็ยังมีคู่เอาคู่ละกันคู่ยามเศร้า คนคือเฮาที่บ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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 เคยพอ ที่เป็นผู้จังใดแน่ เฮ้
ฟอนพี่น้องฟอน One two
ใจเกเฮหนทนถอยใจเกเฮหนทนถอยหัวใจสาวสน้อยก็มาก่อยบอกเคยอายไว้สิเคยหักมาหาประตูใจรอผู้มาทันเคยพอ ผู้บอกเคยโนเห็นจอย
หนึ่งวันหนึ่งมาแรงเช่นกันครับบ้านฮักนางเอกน้อย เป็นพระเพลงก่อนแรกนะครับก่อนเริ่มก่อนแรกที่สร้างชื่อเสียงให้อุ้งอิงครับ ประพันธ์โดยครูบิ๊กภูมิรินทร์
สะสมสายตาก็แข้งขาหน้าหน่อยพอก็เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยกันละเนาะผู้เคยนั่งท่ามาเพิ่งผ่านมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรอไอ้บ่เว้นใจก็เส้นใจเป็นบีบอยบีบอยหัวใจออกหอนคือถือก้อนผ่านไปร้อนสำนักเอกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนวันนี้นอน้องว่าใจล้นคือพ่อแต่คนเคยให้ แรงใจ จากพี่น้องจ้า
ฟอนฟอนหวานหวาน
ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลงเมินเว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 ินนางสมัยจะเรื่องมาใจพี่ไอ้ก็จริงใจต้องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องก็จำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียกับพ่อสำนีนะกับพ่อสำนีก็เลยลงหากนะ แต่บ่เป็นหยังจ้าชลาของเฮามันดอยอายไปลอยลอยยิ้มนางน้อยให้คอยห้ามพรบ่คือตัวละอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดออซอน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 นำเขา ยังไงจ้า อยากเศร้าลำขึ้นเพื่อบ้านแต่ยังมีงานเดินหน้ารออยู่ที่สู้แห้งไหวบ่น้อใจคือมันห่อน้ำตาไหลบูบ่ลำบ่แลบ่จูน้องคอยน้องคอยลาอยู่ยิ้มไม่ทู แรงใจให้ เป็นนางลานางล ลืมอายดังละดังละลืมอายผู้บอกว่าไงเด้อละลืมอายฝ่าบ่พาหัวเกตสีสะเกตบ้านน้องบ้างบ่ไหลลางแม่นหักใจตายเป็นสีน้องกันสิทาตายเป็นหมาน้องกะสิกลมเทียนเป็นของน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มองอายบ่ฟังน้องแม่นอ้อดำเสื้อใจดำกับนางขีดน้อยส่งเสียงไว้ก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคงเออ สาวห้องไห้เด้อผู้สาวเด้อ